ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบ
สงครามความอร่อยมาแล้วจ้า และสมรภูมิเดือดของเราวันนี้สร้างความอร่อยกันที่เกาะล้านค่ะคุณผู้ชม สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองพัทยา และสถานที่ที่เรามาตามหาบรรดานักรบด้านอาหารก็คือ ชุมชนท่าเรือหน้าบ้านเกาะล้าน และพ่อครัวแม่ครัวของเกาะล้าน ก็พร้อมประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วค่ะ และผู้ที่จะตามหานักรบสงครามความอร่อยในสัปดาห์นี้ได้แก่ พิธีกรสายฮาขวัญใจแม่ยก นายเดอะคอมเมเดียน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมนายเดอะคอมเมดี้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยครับ วันนี้มาประกาศสงครามกันอยู่ที่เกาะล้านเมืองพัทยาครับผมแม้พูดถึงความอร่อยเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่คนปรุงอาหารนะครับว่าจะปรุงได้อร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับผมว่าตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราน่าจะพร้อมแล้ว เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
และเราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันจากทีมพริกแกงอย่างคุณพี่ออนนุชและพี่ราตรีที่ควงคู่กันมาบรรเลงฝีมือในเรื่องอาหารค่ะ มาถึงผู้เข้าแข่งขันของทีมเครื่องเทศกันบ้างค่ะ ส่งคุณอ้วนและคุณน้อย มาต่อกรพร้อมต่อสู้กับทีมพริกแกงแล้วล่ะค่ะ สำหรับเกาะล้านแห่งนี้นะคะ ตลาดสดภายในเกาะเนี่ยไม่มีค่ะคุณผู้ชม เพราะด้วยความที่ไม่ไกลจากฝั่งพัทยามากนัก จึงทำให้ไม่มีตลาด แต่ว่าก็มีร้านค้าขายของสดอยู่หลายร้านที่รวบรวมสินค้าไว้ครบเลยล่ะค่ะก็ถึงเวลาของการตามหาวัตถุดิบกันแล้ว โดยทีมเครื่องเทศเดินหาวัตถุดิบร้านประจำกันอย่างตั้งใจ และทั้งสองคนจะซื้ออะไรบ้างนั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำหมึกดำๆกันนะคะ จะมาซื้อพวก น้ำตาลปี๊บ พวกเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้ค่ะ จะ อันนี้
ปลาหมึกนี่มาจากไหนครับ
สั่งจากประมงแล้วค่ะ สั่งประมงเรียบร้อยค่ะ
เดินดู ใช้อะไรบ้างครับเมนูนี้
อันนี้ เมนูนี้จะใช้ถ้าเป็นหมึกไข่มันจะมี ไข่แล้วก็พวกหมึกน้ำดำมันอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเครื่องปรุงก็ใช้น้ำตาลปี๊บแม่ค้ามีน้ำตาลปี๊บไหมคะ
ค่ะมีค่ะอยู่ด้านในอะค่ะ
ค่ะ
มาที่ฝั่งทีมพริกแกงสองสาวรุ่นใหญ่แสนสวยก็เร่งฝีเท้าเอาฝีมือและประสบการณ์เลือกเหล่าสรรพวุธวัตถุดิบต่างๆเพื่อมาสร้างความอร่อยให้ถูกใจคณะกรรมการกันค่ะ
อันนี้ไข่ตุ๋นนะคะ
ใช้อะไรบ้างครับผม
ใช้ผักชีก่อนนะคะผักชี หมูสับมีไหมคะ
น้ำตาลปี๊บได้แล้วค่ะ
หมูสับอยู่ไหนเอ่ย
48 บาทจ้า นี่ค่ะ
ของสดมากเลยค่ะ อ่ะพอ
ความอร่อยของเมนูนี้อยู่ตรงไหนครับ
ตรง ไข่ตุ๋น
มันสดหมดค่ะ
ได้ของครบยังครับผม
ครบแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวไปทำเมนูกัน
ครบแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกันเลยนะคะ
และการแข่งขันในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากกรรมการจากพื้นที่เกาะล้านร่วมการตัดสินกันค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันของเรานี่เรียกว่าคัดสรรวัตถุดิบและคัดเลือกกันแบบ ถึงใจครับผมว่าคุณผู้ชมต้องอยากรู้แน่ๆเลยว่าผู้เข้าแข่งขันของเรา เขาจะทำเมนูอะไรอยากรู้ใช่ไหมครับ พักสักครู่ครับผม
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาดเดือนจนครบรสชาติรส
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมมาก
วันนี้เมนูที่จะรังสรรค์จากคณะกรรมการจะทำอะไรครับผม
ไข่ตุ๋นค่ะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วครับผมตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับผม
พร้อมค่ะ
ใส่ทำไมนะครับเนี่ยเอาละครับผมพี่แกงพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
เครื่องเทศพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว ลงมือได้เวลาสงครามความอร่อย ลงมือครับ
และเมนูที่ทีมพริกแกงเอามาต่อสู้ในครั้งนี้ได้แก่ไข่ตุ๋นทะเลทรงเครื่องอันนุ่มลิ้นเป็นที่สุด ส่วนทีมเครื่องเทศก็ส่งเป็นหมึกน้ำดำเมนูพื้นบ้านที่หวานหอมของน้ำหมึกซะเหลือเกิน
เอาละครับ ขออนุญาตเรียกคุณพี่แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ฝั่งพริกแกงครับ พร้อมมากๆไหม
พร้อมค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ
วันนี้เมนูที่จะนำเสนอให้คณะกรรมการจะทำอะไรครับผม
ไข่ตุ๋นค่ะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟค่ะ
อันนี้ สองคนนี่ใครเป็นคนคิดสูตรครับ
อ๋อ
กลางเขาหมูกระทะค่ะ
อ๋อเป็นคนคิดสูตรอันนี้คือสูตรแบบทางร้านเลยใช่ไหม
ทางร้านเลยค่ะ
ปกติแสดงว่ามีคนมาทานนี่ก็คือว่าต้องสั่งอันนี้เลย
ต้องสั่งอันนี้เลยค่ะ
อันนี้คือเมนูสูตรเด็ดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปกติทำให้สามีที่บ้านทานไหมฮะ
ประจำค่ะ
ทำทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันค่ะ
เอาแล้วครับเดี๋ยวเราไปถามฝั่งทางเครื่องเทศกันบ้างนะฮะว่าเครื่องเทศนี่มีความพร้อมแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทีมเครื่องเทศครับ วันนี้เมนูที่จะรังสรรค์ให้กับทางคณะกรรมการได้ชิมกันอะไรครับผม เมนูอะไรฮะ
วันนี้เราได้ทำหมึกน้ำดำนะคะ
หมึกน้ำดำนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ตอนนี้ดูจากในหม้อนี่คือ
เดือดเลยค่ะ
เดือดพล่านเลยนะฮะ
มากเลยค่ะ
ปกติได้ทำทุกวันไหมฮะ
ก็ทุกวันค่ะ
ครับผมสู้ๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสู้ๆนะครับ ตั้งใจทำให้ดีนะฮะเพื่อชัยชนะของทีมทางเครื่องเทศเอาละครับผมทางคณะกรรมการดูจากวิธีการทำเบื้องต้นแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ไปถามคณะกรรมการพร้อมๆกันครับผม ดูจากวิธีการทำของทั้งสองทีมแล้วทีมไหนที่ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะแบบมีความอร่อย
ผมว่านะการทำอาหารชุดเนี้ยนะสองทีมเลย
ครับผม
เพราะว่าเครื่องเทศเนี่ยจะชำนาญกว่า แต่อร่อยมันไม่อร่อยก็เดี๋ยวชิมทีหลัง
อ้าวอันนี้เป็นความรู้สึกจากท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ
ก็นะครับก็ถือว่าเป็น signature ของทั้งสองร้านนะครับทั้งสองเมนู
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมาลองชิมนะครับว่าใครจะทำได้ออกมาได้ดีกว่ากันครับ
แล้วครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน นะครับผมอ่ะคิดว่าการทำในวันนี้เรื่องวัตถุดิบ หรือการชูวัตถุดิบขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
วัตถุดิบดีและมีความสดมันก็จะช่วยในการปรุงได้เยอะ
อ่าฮะ
ถ้าเครื่องปรุงที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน มันก็ช่วย บวกเชิดชูรสชาติของวัตถุดิบไปเยอะเหมือนกันฮะ
ก็เห็นความตั้งใจเห็นรอยยิ้มของแม่ครัวแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันนะคะ คิดว่าเขามีความพร้อมแล้วก็เต็มที่กับงานนี้มาก ๆ เลยค่ะ
นะครับก็เดี๋ยววัดใจกันดู ความสะอาดนี่เป็นเรื่องสำคัญไหมฮะ
สำคัญเลยค่ะ ต้องสะอาดและสดค่ะ
ต้องสดนะฮะ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นจากคณะกรรมการทั้ง 5 ท่านนะครับ เดี๋ยวเรารอดูครับว่าอร่อยแค่ไหน รอสักครู่ครับผม
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองเมนูใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการของเรานะคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อาหารทั้งสองทีมได้อยู่ต่อหน้าท่านคณะกรรมการแล้วครับท่านคณะกรรมการครับ พร้อมแล้ว เชิญชิมครับ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไง
อย่ารอช้าครับ ให้ทีมไหนชนะระหว่างทีมพริกแกงกับทีมเครื่องเทศเชิญยกป้ายครับ
ไปไม่จบอยากดังต้อง
อ้าวคะแนนเป็นเอกฉันท์ครับ ทีมที่ชนะคือทีมเครื่องเทศครับปรบมือครับผม
และผู้ชนะได้แก่ทีมเครื่องเทศค่ะคว้าชัยชนะไปครอง ส่วนทีมพริกแกงไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการจัดแมตช์แก้มือให้อย่างแน่นอนค่ะ
ปลาหมึกเมนูน้ำดำเนี่ยมีความอร่อยอยู่ในตัวค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นวัตถุดิบ ที่มาจากทะเลโดยตรง แล้วก็ใช้น้ำหมึกดำด้วย ใช้เขาเรียกว่าเครื่องปรุงภายในตัวของมัน มันทำให้เราได้รับรสชาติของปลาหมึกได้เต็มที่จริงๆ และอร่อยมากและละมุนลงตัวครับผม
ยินดีนะครับกับทีมเครื่องเทศด้วยนะครับ วันนี้เป็นผู้ชนะไป ขอบคุณทั้งสองทีมมากๆนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับ โรงแรมโกลเด้นทิวลิปพัทยาบีชครับ โรงแรมทีพัทยา ซีไซด์เกาะล้านรีสอร์ทริมทะเลเกาะล้านรีสอร์ทและขอขอบคุณสำนักงานเมืองพัทยาสาขาเกาะล้าน แล้วก็ต้องขอขอบคุณชาวชุมชนเกาะล้านเมืองพัทยามากๆครับ วันนี้พวกเราลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War.